สวัสดีวันที่ 11 ของการเลี้ยงปลานิลนะครับผม นี่เลยฮะ ให้ดูก่อนนะฮะ ปั๊ม ต้องมีอะไรอุดอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นก้านไอ้ดอก ต้นหูกวางนะครับ ปลาขึ้น มารอกินหัวอาหารนะครับ เต็มเลยนะครับ เมื่อวานอีกแล้วนะครับ ลืมให้นะฮะ พอดีไปหาปลามานะฮะ เนี่ยนะฮะก้านแบบนี้นะ น่าจะเข้าไปอุดนะครับ แต่น้ำใสนะ ใสสะอาดนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับผม นี่นะครับ ปลาก็กินหัวอาหารตามปกตินะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ ไม่มีปลาตายนะครับ วันนี้นะครับ แต่เครื่อง ตัวปั๊มน้ำนะครับ มีปัญหานะฮะ เดี๋ยวต้องถอดตัวท่อดูดมาดูนะครับ ไอ้ก้านดอก ต้นหูกวางน่าจะไปขัดกับใบพัดนะฮะ มันเลยไม่หมุนนะครับ น้ำใสสะอาดนะครับผมวันนี้นะครับ ปลาก็ขึ้นมากินหัวอาหารตามปกตินะครับ ปลารุ่นใหม่ไม่ค่อยกลัวคนนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่ผมเลี้ยงไปที่มันตายไปก่อนหน้านี้เนี่ย ไอ้พวกนั้นเนี่ยจะกลัวนะครับ แต่มาถ่ายอย่างนี้มันไม่ค่อยขึ้นมากินแล้วนะฮะ อันนี้รุ่นใหม่นะครับ มันก็ไม่ค่อยกลัวนะ มัน รู้นะครับ มันคุ้นละนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะมารอตลอดนะครับ ตรงเนี้ย ตรงช่องตรงนี้นะครับ มันจะมารอกินหัวอาหารนะครับ ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็น่าจะไม่ลืมนะครับ เมื่อวานลืมอีกแล้วนะครับ ตอนเย็นนะครับ ลืมให้หัวอาหารมันนะครับ มันก็หิวนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเครื่องให้หัวอาหารอัตโนมัตินะครับ ตามเวลานะครับ ตั้งเวลาไว้แล้วก็ เดี๋ยวมันจะให้ตามเวลานะ ถ้ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวจะทำนะครับผม ไอตัวกระชังบกยังไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> ก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับผมกระชังบกนะครับผมก็ผัดไปเรื่อยนะครับผม เนาะวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปหามิมอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ติดตามชมคลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับการหามิมหา ผึ้งหลวงนะครับผม นี่นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 11 ของการเลี้ยงปลานิลก็ ไม่มีปลาตายนะครับ ปลาแข็งแรงทุกตัวน้ำใสสะอาดนะครับ น้ำใสสะอาดนะ ชัดเจนนะครับผม มองเห็นตัวปลานะครับ ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมในวันถัดๆไปถ้าปั๊มน้ำทำงานปกติ ปลาไม่ตายนะ น้ำก็คงไม่เน่านะครับผม นะปลาก็ขึ้นมากินนะครับ โอเคครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับผมก็จะทำคลิปอัปเดตให้ได้รับชมกันทุกๆวันแล้วกันนะครับสำหรับการเลี้ยงปลานิลที่ได้จากธรรมชาติในวงบ่อ ซีเมนต์นะครับผมนะฮะในระบบน้ำปิดแบบนี้นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ